สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกๆด้อมนี่คืองานคู่ซ่าค่ะ วันนี้สไปจะพาทุกท่านนะคะมาซ่าพร้อมๆกัน กับคุณพีและคุณดิวค่ะ ซ่าไหมซ่าไหมซ่าหนอซ่าหนอจะบอกเจอคูซ่าระดับตำนานไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกับคูซ่า generation ใหม่รสมะนาว ซึ่งวันนี้เราได้อีก2คนนะคะ ที่จะมาร่วมเวทีวันนี้ค่ะ คุณนันและคุณพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแต่เกาหลียิ่งใหญ่เนาะ ถามก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมงานกับน้องและน้องๆขึ้นมาร่วมโปรเจกต์กับคุณเชิญค่ะ
เท่มากครับ รู้สึก เหมือนตอนที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์คูซ่านวันแรกเลยนะเยน้อง ตอนนั้นน็อตกับปั้นเพิ่งเข้าวงการเองมั้งครับ แต่ในวันนี้ครับ เราต้องขอแสดงความยินดีกับน็อตแล้วก็ปั้นบ้าง ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่ใหม่ล่าสุดของเครื่องดื่มคูซ่ารสมะนาวอย่างเป็นทางการครับปรบมือฮะ
เอาละค่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนถ่ายรูปรวมของน้องๆนะคะเชิญได้เลยค่ะมาค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ตามมาตามมาตามมาจริงๆโอเคขอสั้นๆเลยค่ะภาพรวมเชิญค่ะ เป็นไงคะการกระทบไหล่ระดับตำนานและ generation ใหม่มา เอาละค่ะในช่วงต่อไปเดี๋ยวขอกลับไปเชิญพี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์น้องได้เลยค่ะเชิญค่ะ
งานนี้เขาว่าเป็นศึกคู่จิ้นจริงไหมคะ
ดีใจไปกับน้องๆนะครับ ที่ความพยายามของพวกเขาเนี่ย มันเห็นผลสักที
หลายๆ คนกำลังมองว่าน็อตกับปั้นเป็นดิวพี Gen 2อะครับ
ถ้าพวกผมเป็น Gen 2เนี่ย ก็แปลว่า Gen 1ก็ต้องตกรุ่นสิครับ คู่ผมก็คือคู่ผม อย่าเอาไปเปรียบเทียบคนอื่นเลยครับ เรียกว่าเปิดศักราชใหม่น่าจะดีกว่านะพี่
ยังไงพีก็ขอฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับให้ช่วยรักน้องๆอย่างนี้ต่อไปนานๆเลย
เราต้องขอบคุณพี่พีมากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์อวยพรให้แฟนคลับเรารักพวกเรานะครับ แล้วก็พวกผมก็หวังว่าศักราชของพวกเราเนี่ยจะยืนยาวนานให้เท่ากับคู่ของที่พี่พีกับพี่ดิวเคยทำกันไว้นะครับ